สวัสดีค่ะ เมื่อความยุติธรรมถูกเหยียบย่ำอาจารย์หญิงสาวนามว่าฮานีฟะได้ลุกขึ้นต่อสู้กับระบบที่ฉ้อฉลจากการถูกทำร้ายร่างกายไปจนถึงการคุกคามที่คุกคามชีวิตเธอก็ไม่ยอมนิ่งเฉยท่ามกลางบาดแผลและเลือดเนื้อแท้แห่งความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้กับความไม่ยุติธรรมได้ถือกำเนิดขึ้น นี่คือเรื่องราวความกล้าหาญที่สั่นสะเทือนภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุในยามบ่ายอาจารย์ฮานีฟะก้าวเดินอย่างสงบสู่สถานีตำรวจใหญ่ในเมืองของเธอ หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีสวมชุดผ้าไหมสีขาวเรียบง่ายยาวจรดพื้นจับคู่กับผ้าคลุมสีสสีขาวที่โอบล้อมใบหน้าของเธออย่างสมบูรณ์แบบรูปลักษณ์ของเธอนั้นเรียบง่ายสะท้อนบุคลิกของเธอในฐานะอาจารย์หญิงที่รู้จักในความเคร่งครัดและได้รับความเคารพในชุมชนของเธอใบหน้าที่อ่อนโยนของเธอไม่แสดงความโกรธแม้ว่าในใจจะยังคงมีความไม่พอใจจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อไม่กี่วันก่อนรถยนต์ของเธอที่ถูกควบคุมตัวหลังเกิดอุบัติเหตุคือเหตุผลที่เธอมาที่นี่ในวันนี้เธอเพียงต้องการนำรถยนต์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกิจกรรมเผยแพร่ศาสนาในชีวิตประจำวะ นของเธอกลับคืนมา ก้าวเดินของฮานีฟะดูเบาแม้ว่าความคิดของเธอจะเต็มไปด้วยความกังวล เธอได้แก้ไขปัญหากับครอบครัวผู้เสียหายจากอุบัติเหตุอย่างเป็นกันเองแล้วพวกเขาให้อภัยเธอโดยเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอุบัติเหตุล้วนๆและเธอไม่มีเจตนาร้ายใดๆอย่างไรก็ตามระบบกฎหมายยังคงดำเนินต่อไปและรถยนต์ของเธอถูกตำรวจยึดไว้โดยอ้างว่าเป็นหลักฐานฮานีฟะไม่คาดคิดว่าเรื่องที่ควรจะจบลงกลับพาเธอมายังสถานที่ที่ไม่ชอบเธอรู้ดีว่าระบบราชการในสถานีตำรวจมักจะซับซ้อนแต่เธอก็ยังหวังว่าทุกอย่างจะดำเนินไปอย่างราบรื่นในวันนี้สำหรับเธอการนำรถยนต์กลับมาเป็นเพียงพิธีการเท่านั้นอย่างไรก็ตามทันทีที่เธอก้าวผ่าน ห้านประตูสถานีตำรวจที่โอ่อ่าและล้อมรอบด้วยรั้วสูงฮานีฟะก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไปมีสายตาเย็นชาจากเจ้าหน้าที่ที่เฝ้ายามอยู่ที่นั่นราวกับว่าพวกเขาตัดสินเธอแล้วก่อนที่เธอจะเปิดปากเธอสงบสติอารมณ์ด้วยการหายใจเข้าลึกๆย้ำเตือนใจให้มีความอดทนในฐานะอาจารย์หญิงเธอพยายามที่จะไม่แสดงอารมณ์เชิงลบอย่างไรก็ตามใครจะคิดว่าการเดินทางในวันนี้จะกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เลวร้ายที่สุดและเต็มไปด้วยบาดแผลในชีวิตของเธอ หลังจากรอสักครู่ในห้องบริการที่แออัดและอบอ้าว ในที่สุดชื่อของฮานีฟะก็ถูกเรียกเท อเดินไปที่โต๊ะเจ้าหน้าที่อย่างระมัดระวังพยายามรักษาท่าทีสุภาพอย่างไรก็ตามความสงบนั้นก็สั่นคลอนทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ตรงหน้าเธอกล่าวถึงจำนวนเงินค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการที่เธอต้องจ่ายเพื่อนำรถยนต์กลับมาตัวเลขที่กล่าวถึงนั้นสูงมากเกินกว่าเหตุผลของเธอฮานีฟะตกตะลึงแล้วพยายามยืนยันว่าเธอไม่ได้ฟังผิดแต่ด้วยน้ำเสียงเรียบๆเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ย้ำตัวเลขเดิม นั่นเป็นขั้นตอนครับคุณถ้าไม่จ่ายรถก็จะเอาออกไม่ได้เจ้าหน้าที่กล่าวด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ราวกับว่าการใช้อำนาจตามอำเภอใจเป็นเรื่องปกติฮานีฟะรู้สึกว่าเลือดในกายของเธอเริ่มเดือดเธอพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงสงบว่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนั้นได้แก้ไขอย่างสันติกับครอบครัวผู้เสียหายแล้วเธอย้ำว่าไม่มีการฟ้องร้องทางกฎหมายเหลืออยู่อย่างไรก็ตามการตอบสนองที่เธอได้รับกลับทำให้เธอหงุดหงิดมากขึ้นเจ้าหน้าที่คนนั้นเพียงแค่ยักไหล่ราวกับไม่สนใจคำอธิบายของเธอและย้ำอีกครั้งว่าค่าธรรมเนียมการบริหารจัด การยังคงต้องจ่ายถ้าเรื่องกับครอบครัวผู้เสียหายจบและนั่นก็เป็นเรื่องของคุณแต่ที่นี่เป็นกฎของสำนักงานเราเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกฮานีฟะเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติตัวเลขที่กล่าวถึงนั้นไม่สมเหตุสมผลและท่าทีของเจ้าหน้าที่ก็ยิ่งเสริมความสงสัยของเธอว่านี่เป็นมากกว่าแค่ค่าบริหารจัดการทั่วไป ในฐานะอาจารย์หญิงฮานีฟะได้รับการสอนให้มีความอดทนเสมอและแก้ไขปัญหาด้วยความใจเย็นแต่เมื่อความอยุติธรรมปรากฏชัดต่อหน้าต่อตาเธอรู้สึกว่าไม่สามารถนิ่งเฉยได้ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นเธอแสดงความไม่เห็นด้วยและขอคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนั้นอย่างไรก็ตามปฏิกิริยาของเจ้าหน้าที่กลับแสดงถึงความไม่พอใจใบหน้าของเขาแข็งกระด้างและน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นดุดันราวกับรู้สึกรำคาญกับความกล้าหาญของฮานีฟะที่กล้าตั้งคำถามในเรื่องนั้น ถ้าคุณไม่อยากจ่ายก็เอาเถอะรถมันก็ไม่ออกไปหรอกถ้าคุณอยากประท้วงกับเจ้านายก็เชิญเขากล่าวพร้อมกับเอนตัวพิงเก้าอี้อย่างสบายๆฮานีฟะรู้สึกแน่นหน้าอกแต่เธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เลวร้ายกว่ามากฮานีฟะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งอยู่ตรงหน้าเธอเธอไม่ยอมรับจำนวนเงินที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกล่าวถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอรู้ว่าเธอเป็นเพียงเหยื่อของอุบัติเหตุที่ไม่มีเจตนาร้ายใดๆด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสุภาพแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่นเธอพยายามอธิบายรายละเอียดของอุบัติเหตุอีกครั้งคุณคะฉันได้จัดการทุกอย่างกับครอบครัวผู้เสียหายแล้วพวกเขาให้อภัยแล้วและเราก็ได้ตกลงที่จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างดีแล้วทำไมฉันถึงต้องจ่ายมากขนาดนี้ด้วยคะเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรคะเธอถามพลางจ้องมองไปที่เจ้าหน้าที่คนนั้นโดยตรงอย่างไรก็ตามแทนที่จะได้รับคำตอบที่สมเหตุสมผลฮานีฟะกลับต้องเผชิญกับท่าทีที่เย็นชาและเย่อหยิ่งจากเจ้าหน้าที่คนนั้นซึ่งดูเหมือนจะยุ่งอยู่กับเอกสารบนโต๊ะของเขามากกว่าที่จะฟังข้อ อโต้แย้งของฮานีฟะเจ้าหน้าที่คนนั้นพ่นลมหายใจเบาๆแล้วจ้องมองฮานีฟะด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่ายราวกับไม่อยากจะเสียเวลาโต้เถียงคุณครับผมบอกไปแล้วว่านี่เป็นกฎที่นี่ถ้าอยากได้รถก็ต้องจ่ายถ้าไม่อยากจ่ายเราก็จะยึดรถไว้อย่าถามมากเลยเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยราวกับว่าฮานีฟะเป็นคนโง่ที่ไม่เข้าใจขั้นตอนฮานีฟะเริ่มรู้สึกว่าเลือดในกายของเธอเดือดพล่านในฐานะอาจารย์หญิงเธอเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงความสำคัญของการควบคุมอารมณ์และไม่ถูกยั่วยุได้ง่าย แต่ความอยุติธรรมที่ปรากฏชัดต่อหน้าต่อตาทำให้เธออยู่ นิ่งเฉยได้ยาก เธอรู้ว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่คนนี้กำลังทำไม่เพียงแต่ผิดแต่ยังละเมิดหลักการแห่งความยุติธรรมที่เธอได้ยึดถือมาโดยตลอดเธอจ้องมองเจ้าหน้าที่คนนั้นด้วยสายตาที่เฉียบคมพยายามระงับความโกรธที่กำลังปะทุออกมาฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้ามันเป็นกฎจริงแต่ฉันรู้ดีว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลยจำนวนเงินมันมากเกินไปและฉันไม่เชื่อว่านี่เป็นขั้นตอนที่เป็นทางการ ฮานิฟะตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นเธอไม่ซ่อนความคับข้องใจอีกต่อไป ฉันแค่อยากได้รถคืนไม่ใช่ถูกรีดไถแบบนี้ถ้าฉันทำผิดแสดงกฎหมายให้ดูสิอย่ามาขอเงินตามอำเภอใจเธอกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นแม้ว่าจะยังคงรักษามารยาทอยู่แต่การประท้วงของฮานีฟะกลับทำให้เจ้าหน้าที่ยิ่งหมดความอดทนใบหน้าของเจ้าหน้าที่แข็งกระด้างและเขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่หยาบคายมากขึ้นตัดบทคำพูดของฮานีฟะโดยไม่เปิดโอกาสให้อธิบายเพิ่มเติมคุณครับถ้าไม่อยากจ่ายก็ไปคุยกับเจ้านายผมเองหรือจะให้ผมยึดรถไว้นานกว่านี้ก็ได้เขาขู่ฮานีฟะนิ่งไปครู่หนึ่งพยายามสงบสติอารมณ์แต่ในใจเธอก็รู้ว่านี่ นะไม่ใช่แค่เรื่องของขั้นตอนอีกต่อไปแล้วนี่คือความอยุติธรรมที่เธอต้องต่อสู้สายตาเย็นชาของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นเปลี่ยนเป็นสายตาที่เฉียบคมซึ่งเต็มไปด้วยความไม่อดทน เขาดูหงุดหงิดอย่างชัดเจนที่ฮานีฟะยังคงพูดต่อไปพยายามต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของเธอและปฏิเสธที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการที่ไม่สมเหตุสมผล ด้วยน้ำเสียงที่ดังและเต็มไปด้วยการข่มขู่ตำรวจคนนั้นก็ตัดทุกประโยคของฮานีฟะก่อนที่เธอจะพูดจบคุณครับผมบอกไปแล้วว่านี่คือกฎถ้าคุณไม่อยากจ่ายก็เอาเถอะเราจะไม่เอารถออกไปให้คุณอย่าหาข้ออ้างมากเขาตะคอกเสียงของเขาดังก้องในห้องเล็กๆนั้นฮานีฟะที่ยังคงพยายามสงบสติอารมณ์รู้สึกว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่ให้เกียรติอย่างยิ่งเธอจ้องมองตำรวจคนนั้นด้วยสายตาที่เฉียบคมแต่ไม่ได้ตอบโต้คำตะคอกนั้นในฐานะอาจารย์หญิงเธอรู้ว่าการรักษามารยาทนั้นสำคัญเพียงใดแม้ว่าเธอจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมก็ตาม อย่างไรก็ตามยิ่งฮานีฟะพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สุภาพและมีเหตุผลมากเท่าไหร่ท่าทีของตำรวจคนนั้นก็ยิ่งหยาบคายมากขึ้นเท่านั้นเขาเริ่มเคาะปากกาลงบนโต๊ะด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนการข่มขู่เล็กน้อยราวกับต้องการแสดงให้เห็นว่าเขามีอำนาจเต็มที่เหนือสถานการณ์นี้คุณคิดว่าผมมีเวลามาฟังเทศของคุณเหรอครับถ้าผมบอกไปแล้วก็แค่ทำตามไปอย่าทำเป็นรู้ไปหมดทุกอย่าง เขากล่าวด้วยน้ำเสียงดูถูกพร้อมกับเอนตัวพิงเก้าอี้ด้วยท่าทีเย่อหยิ่ง ฮานีฟะที่ปกติเป็นคนอดทนมากเริ่มรู้สึกว่าความอดทนของเธอกำลังถูกทดสอบตำรวจคนนั้นไม่มีความพยายามที่จะเสนอทางออกหรือคำอธิบายที่สมเหตุสมผลตรงกันข้ามเขากลับแสดงท่าทีที่เป็นศัตรูมากขึ้นเรื่อยๆราวกับต้องการกดดันให้ฮานีฟะยอมแพ้และยอมรับความอยุติธรรมนั้นความตึงเครียดในห้องนั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเสียงของเจ้าหน้าที่ที่ก่อนหน้านี้พูดด้วยน้ำเสียงเย้ยๆตอนนี้เปลี่ยนเป็นน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยการคุกคามราวกับพยายามข่มขู่ฮานีฟะผมทำให้มันยากขึ้นสำหรับคุณได้นะถ้าคุณยังขัดขืนอยากให้รถคุณถูกยอ ดึดไว้นานกว่านี้เหรอเขากล่าวพลางจ้องเขม็งไปที่ฮานีฟะเขาไม่ได้ซ่อนความไม่พอใจของเขาอีกต่อไปใบหน้าของเขาแดงก่ำและน้ำเสียงของเขาก็สูงขึ้นเรื่อยๆฮานีฟะยังคงยืนตัวตรงพยายามระงับตัวเองไม่ให้ถูกยั่วยุแต่ในใจเธอกลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ใหญ่กว่ากำลังเกิดขึ้นที่นี่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธอเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการที่อำนาจถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดโดยคนอย่างตำรวจตรงหน้าเธอ ในขณะที่ฮานีฟะพยายามรักษาความสงบของเธออย่างต่อเนื่องเป็นที่ชัดเจนว่าตำรวจคนนั้นยังคงพยายามยั่วยุบังคับให้เธอยอมจำนนต่อความอยุติธรรมด้วยวิธีที่หยาบคายและไร้มนุษยธรรมความโกรธของตำรวจคนนั้นพุ่งสูงสุดใบหน้าของเขาแดงก่ำลมหายใจของเขาสั้นหอบและทุกการเคลื่อนไหวของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาได้สูญเสียการควบคุมแล้วโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าใดๆมือของเขาก็ยกขึ้นสูงแล้วฟาดลงมาที่ใบหน้าของฮานีฟะอย่างรวดเร็วหมัดที่รุนแรงได้กระแทกเข้าที่แก้มของอาจารย์หญิงสาวทำให้ร่างกายของเธอเซถอยหลังไปเสียงตบนั้นดังก้องไง น่องเล็กๆที่เงียบสงัดในทันทีฮานีฟะนิ่งเงียบด้วยความตกใจดวงตาของเธอเบิกกว้างเมื่อความเจ็บปวดแล่นจากแก้มของเธอไปทั่วใบหน้า เลือดสดๆไหลออกจากริมฝีปากที่แตกของเธอจากการถูกชกหยดลงบนชุดยาวสีขาวสะอาดของเธอบรรยากาศเปลี่ยนเป็นน่าสะพรึงกลัวตำรวจคนอื่นๆในห้องนั้นได้แต่ยืนนิ่งไม่มีใครขยับเพื่อหยุดการกระทำที่โหดร้ายนั้นฮานีฟะกุมใบหน้าของเธอที่ตอนนี้รู้สึกร้อนและเต้นตุบๆเลือดที่ไหลทำให้ปลายนิ้วของเธอเหนียวเหนอะเธอจ้องมองตำรวจคนนั้นด้วยสายตาที่เฉียบคงไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นความโกรธที่เริ่มปะทุขึ้นแต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรตำรวจคนนั้นก็เดินเข้ามาใกล้อีกครั้งด้วยก้าวที่ใหญ่ออร่าของเขาเต็มไปด้วยการคุกคามคุณคิดว่าคอ คุณเป็นใครกันฮะกล้าทำแบบนี้ที่นี่เหรอตำรวจคนนั้นตะคอกด้วยเสียงดังก้องใบหน้าของเขาแดงก่ำมากขึ้นเส้นเลือดที่คอของเขาโปนขึ้นเขาไม่หยุดแค่นั้นมือของเขาคว้าคอเสื้อชุดยาวของฮานีฟะดึงมันอย่างรุนแรงจนฮานีฟะเกือบจะเสียการทรงตัว จ่ายเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นคุณไม่ได้ออกไปจากที่นี่อย่างสมบูรณ์หรอกเขาขู่เสียงของเขาต่ำแต่เต็มไปด้วยการข่มขู่ฮานีฟะพยายามหายใจเข้าลึกๆแต่หน้าอกของเธอรู้สึกแน่นราวกับว่าห้องนั้นเล็กลงเรื่อยๆและบีบคั้นเธอบรรยากาศยิ่งควบคุมไม่ได้ตำรวจคนนั้นที่ตอนนี้ถูกครอบงำด้วยความโกรธดูเหมือนไม่สนใจว่าการกระทำของเขาได้ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดแล้วในขณะเดียวกันฮานีฟะยังคงยืนตัวตรงแม้ว่าร่างกายของเธอจะสั่นสะเทือนจากบาดแผลและความเจ็บปวดเธอก็ไม่ร้องไห้ไม่วิงวอนเพียงแค่จ้องมองตำรวจคนนั้นด้วยดวงตาที่ลุกโชนเต็ม ไปด้วยความกล้าหาญเลือดที่ไหลออกจากริมฝีปากของเธอเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของการต่อสู้กับความอยุติธรรมที่ปรากฏชัดต่อหน้าเธอตำรวจคนอื่นๆในห้องนั้นได้แต่จ้องมองกันลังเลว่าพวกเขาควรจะหยุดการกระทำที่โหดร้ายนั้นหรือไม่หรือจะนิ่งเฉยเพื่อรักษาตำแหน่งของพวกเขาห้องเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะสัมผัสได้ในอากาศ ฮานีฟารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธออีกต่อไปแล้วนี่คือเรื่องของการรักษาหลักการศักดิ์ศรีและความยุติธรรมที่เธอยึดมั่นมาโดยตลอดราวกับว่าหมัดที่ฟาดลงไปก่อนหน้านี้ยังไม่พอที่จะระงับความโกรธของเขาตำรวจคนนั้นก็เดินเข้ามาหาฮานีฟาอีกครั้งด้วยก้าวที่รวดเร็วและเต็มไปด้วยการข่มขู่ใบหน้าของเขาตอนนี้ไม่เพียงแต่ดูหงุดหงิดเท่านั้นแต่ยังดูเหมือนนักล่าที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อของเขาโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าใดๆมือที่ใหญ่และแข็งแรงของเขาก็โอบรอบคอของฮานีฟะบีบอย่างรุนแรงจนเสียงลมหายใจของฮานีฟะฟังดูติดขอ ฮัทคุณคิดว่าจะต่อต้านผมได้ตามอำเภอใจเหรอฮะเขาตะคอกด้วยเสียงต่ำที่สั่นสะเทือนด้วยความโกรธการบีบรัดของเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นทำให้ฮานีฟะหายใจลำบากร่างกายที่เล็กกว่าของฮานีฟะพยายามต่อสู้แต่การบีบรัดนั้นราวกับโซ่เหล็กที่ยิ่งรัดแน่นขึ้นเธอเริ่มรู้สึกเวียนหัวอากาศรู้สึกบางลงเรื่อยๆและหน้าอกของเธอรู้สึกแน่น แต่ในสายตาของเธอไม่มีความกลัวที่ยอมแพ้มีเพียงความมุ่งมั่นที่จะยืนหยัด ตำรวจคนนั้นก้มลงใบหน้าใกล้กับฮานีฟะที่ยังคงพยายามรักษาความสงบของเธอแม้ว่าร่างกายของเธอจะอ่อนแรงจากการถูกรัดคอฟังให้ดีนะตำรวจคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่เสียดแทงถ้าคุณยังกล้าท้าทายผมและไม่จ่ายเดี๋ยวนี้ผมรับรองว่าคุณจะไม่ได้ออกไปจากที่นี่ทั้งเป็นคุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังเผชิญหน้ากับใครคำข่มขู่นั้นฟังดูชัดเจนราวกับดาบที่จ่อคอของฮานีฟะในขณะเดียวกันเลือดจากริมฝีปากของฮานีฟะยังคงไหลหยดลงบนชุดยาวสีขาวของเธอที่ตอนนี้เปื้อนสีแดงอย่างไรก็ตามแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อนและเปราะบางดวงตาของเธอก็ยังคงจ้องมองไปที่ตำรวจคนนั้นอย่างเฉียบคมราวกับต้องการบอกว่าเธอไม่กลัวเธอจะไม่ปล่อยให้ความอยุติธรรมนี้ชนะไปง่ายๆบรรยากาศในห้องนั้นยิ่งตึงเครียดมากขึ้นตำรวจคนอื่นๆที่อยู่ที่นั่นได้แต่หันไปมองกันเห็นได้ชัดว่าลังเลว่าพวกเขาควรจะหยุดการกระทำที่โหดร้ายนั้นหรือไม่หรือจะนิ่งเฉยเพื่อเอาตัวรอดฮานีฟาอีกด้านหนึ่งเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเธออ่อนแรงลงแต่เธอรู้ว่าเธอต้องอดทนในใจเธอภาวนาขอความเข้มแข็งจากอัลลอฮ์เพื่อเผชิญกับการทดลองที่ยากลำบากนี้มือของฮานีฟะพยายามคว้ามือของตำรวจที่กำลังระดอเคอร์อยู่แต่การบีบรัดนั้นแข็งแกร่งเกินไปเธอรู้สึกถึงความโกรธที่ปะทุขึ้นในตัวเธอนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเธอในฐานะปัจเจกบุคคลแต่เป็นเรื่องของการต่อสู้กับความอยุติธรรมที่ปรากฏชัดต่อหน้าเธอ ไม่รู้ว่ามาจากไหนจู่ๆพลังนั้นก็ปรากฏขึ้นและเธอรู้ว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆในตอนแรกฮานีฟะได้แต่ยอมรับการปฏิบัติที่รุนแรงที่เธอได้รับเธอพยายามอดทนต่อความเจ็บปวดสงบสติอารมณ์และเตือนใจให้มีความอดทนอย่างไรก็ตามความเจ็บปวดที่ยังคงโจมตีร่างกายของเธอไม่สามารถเทียบได้กับความเจ็บปวดที่เธอรู้สึกในใจศักดิ์ศรีของเธอถูกเหยียบย่ำเกียรติของเธอในฐานะผู้หญิงและอาจารย์หญิงถูกทำลายด้วยการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเธอเป็นเหยื่อแต่กลับถูกปฏิบัติราวกับเป็นผู้กระทำผิดที่ต้องยอมจำนนต่ออำนาจที่โหดร้ายเมื่อการบีบรัด ที่คอของเธอแข็งแกร่งขึ้นฮานีฟะก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไปที่กำลังลุกไหม้อยู่ในตัวเธอความโกรธที่ไม่สามารถระงับได้อีกต่อไปเธอรู้ว่าถ้าเธอยังคงนิ่งเฉยเธอจะพ่ายแพ้เธอจะสูญเสียมากกว่าแค่สิทธิ์ของเธอเธอจะสูญเสียศักดิ์ศรีของเธอและนั่นคือสิ่งที่เธอไม่สามารถปล่อยให้เกิดขึ้นได้ด้วยความมุ่งมั่นที่จู่ๆก็ระเบิดออกมาฮานีฟะรวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดของเธอในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเธอเหวี่ยงแขนของเธอชกเข้าที่ศีรษะของตำรวจคนนั้นอย่างรุนแรงด้วยกำปั้นของเธอ หมัดนั้นทำให้ตำรวจคนนั้นเซถอยหลังไปละ หายก้าวการบีบรัดที่คอของฮานีฟะหลุดออกลมหายใจของฮานีฟะหอบแต่ดวงตาของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยความโกรธที่ลุกโชนเธอไม่ได้ดูเหมือนผู้หญิงที่อ่อนแอหรืออาจารย์หญิงที่อ่อนโยนอีกต่อไปเธอคือผู้กล้าหาญนักสู้ที่จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกทำร้ายโดยไม่ต่อสู้ตำรวจคนนั้นที่ไม่คาดคิดว่าฮานีฟะจะต่อสู้พยายามเดินเข้ามาใกล้อีกครั้งแต่ฮานีฟะเร็วกว่าด้วยความกล้าหาญที่ไม่คาดคิด เธอชกเข้าที่ศีรษะของตำรวจคนนั้นอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมโดยใช้กำลังทั้งหมดที่เธอมีหมัดที่ซัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องของฮานีฟะทำให้ตำรวจคนนั้นเสียการทรงตัวเขาเซไปมาพยายามป้องกันตัวเองแต่ฮานีฟะไม่หยุดความโกรธที่เธอเก็บกดมาตลอดได้ปะทุขึ้นเปลี่ยนความเจ็บปวดของเธอให้กลายเป็นพลังตำรวจคนอื่นๆในห้องนั้นได้แต่ยืนนิ่งไม่เชื่อกับสิ่งที่พวกเขาเห็นหญิงสาวที่ก่อนหน้านี้พวกเขาคิดว่าอ่อนแอและไร้ที่พึ่งตอนนี้ยืนหยัดอย่างกล้าหาญต่อสู้กับชายร่างใหญ่ที่ตัวใหญ่กว่าเธอบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปจากการครอบงำของตำรวจที่เย่อหยิ่งไปสู่ช่วงเวลาที่ฮานีฟะเข้าควบคุมเธอไม่สนใจบาดแผลบนร่างกายของเธอหรือเลือดที่ไหลออกจากริมฝีปากของเธออีกต่อไปในใจของเธอมีเพียงสิ่งเดียวคือการต่อสู้กับความอยุติธรรมไม่ว่าความเสี่ยงจะเป็นอย่างไรความโกรธของฮานีฟะพุ่งถึงขีดสุดเธอไม่คิดถึงความเจ็บปวดที่แล่นไปทั่วร่างกายหรือเลือดที่เปื้อนชุดยาวสีขาวของเธออีกต่อไปมีเพียงแรงกระตุ้นอันแรงกล้าที่จะหยุดความอยุติธรรมที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยพลังที่ไม่รู้มาจากไหนฮานีฟะคว้าคอเสื้อเครื่องแบบของตำรวจที่เพิ่งรัดคอเธอไป สายตาของเธอเตะ มาไปด้วยความโกรธและความกล้าหาญที่ไม่สั่นคลอนความกล้าหาญที่เกิดจากศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียบย่ำและหลักการแห่งความยุติธรรมที่เธอต่อสู้เพื่อ ในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเธอช้อนตัวตำรวจคนนั้นขึ้นด้วยมือทั้งสองข้างเพื่อนตำรวจคนอื่นๆในห้องนั้นได้แต่อ้าปากค้างโดยไม่มีเสียงไม่เชื่อกับสิ่งที่พวกเขากำลังเห็นหญิงสาวที่พวกเขาคิดว่าอ่อนแอตอนนี้กำลังแสดงพลังที่พวกเขาไม่คาดคิด ร่างกายของตำรวจคนนั้นแม้จะใหญ่โตและแข็งแรงแต่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยในมือของฮานีฟะด้วยพลังที่รวบรวมจากความโกรธและความมุ่งมั่นของเธอเธอก็ทุ่มร่างของตำรวจคนนั้นลงบนพื้นด้วยพลังทั้งหมดเสียงกระแทกที่รุนแรงดังก้องไปทั่วห้องร่างของตำรวจคนนั้นกระแทกพื้นอย่างแรงหลังของเขากระแทกกระเบื้องจนได้ยินเสียงแตกร้าวเล็กน้อยตำรวจคนนั้นนิ่งเงียบไม่เคลื่อนไหวร่างของเขานอนอยู่บนพื้นอย่างหมดหนทางและหมดสติ เพื่อนตำรวจที่อยู่ในห้องได้แต่จ้องมองด้วยความตกใจและหวาดกลัวไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้หรือพยายามหยุดฮานีฟะในตอนนั้นพวกเขาตกใจเกินไปกับภาพอันน่าเหลือเชื่อที่เพิ่งเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขา ฮานีฟะยืนอยู่กลางห้องลมหายใจของเธอหอบแต่ดวงตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความกล้าหาญมือของเธอสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เป็นเพราะอะดรีนาลีนที่เข้าครอบงำเธอเธอจ้องมองตำรวจคนอื่นๆในห้องที่ยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีใครกล้าขยับหรือแม้แต่เข้าใกล้เธอทุกคนในที่นั้นรู้ว่าฮานีฟะไม่ใช่แค่อาจารย์หญิงที่พึ่งพาความอดทนและการสวดภาวนาอีกต่อไป เธอคือผู้ที่พร้อมจะต่อสู้เมื่อความอยุติธรรมถูกเหยียบย่ำ บรรยากาศในห้องนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากการครอบงำของตำรวจที่เต็มไปด้วยอำนาจไปสู่ช่วงเวลาที่ฮานีฟะยืนหยัดในฐานะสัญลักษณ์ของการต่อต้านอำนาจที่ตามอำเภอใจแม้ว่าร่างกายของเธอจะเต็มไปด้วยบาดแผลฮานีฟะยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงแสดงให้เห็นว่าเธอได้รับชัยชนะในการต่อสู้ครั้งนั้นอย่างน้อยก็ในตอนนี้บรรยากาศที่ตึงเครียดในห้องนั้นก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันเมื่อประตูหลักเปิดออกอย่างแรง ชายในเครื่องแบบเต็มยศพร้อมยศสูงเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับก้าวที่หนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ เขาคือหัวหน้าสถานีตำรวจแห่งนั้นชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าเคร่งขรึมแต่สงบผู้ซึ่งตระหนักได้ทันทีว่าสถานการณ์นี้ได้หลุดจากการควบคุมแล้วสายตาของเขากวาดไปทั่วห้องเห็นลูกน้องของเขานั่งตัวแข็งตำรวจคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่บนพื้นและฮานีฟะที่ยืนตัวตรงด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดไหลออกจากริมฝีปาก ใบหน้าของหัวหน้าแข็งกร้าวแต่เขาก็ไม่ได้ระเบิดความโกรธออกมาทันทีในฐานะผู้นำเขารู้ว่าสถานการณ์นี้ต้องการความสงบเพื่อระงับก่อนที่จะเลวร้ายลงเขาเดินเข้าใกล้ฮานีฟะที่ยังคงยืนหอบร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลแต่ดวงตาของเธอยังคงลุกโชนด้วยความกล้าหาญหัวหน้าจ้องมองฮานีฟะด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดาพยายามทำความเข้าใจว่าหญิงสาวที่ดูอ่อนแออย่างฮานีฟะสามารถเปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นสนามรบแห่งการต่อต้านที่น่าประหลาดใจได้อย่างไรผมต้องขออภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้เขากล่าวด้วยน้ำเสียงที่ต่ำแต่หนักแน่นพร้อม อมกับโค้งตัวเล็กน้อยเป็นการแสดงความขอโทษเขามองไปที่ลูกน้องของเขาที่นอนอยู่บนพื้นแล้วกลับมามองฮานีฟะสิ่งที่ลูกน้องของผมทำนั้นไม่สามารถยอมรับได้ผมจะรับรองว่าการกระทำแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกคุณสามารถนำรถของคุณกลับบ้านได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆถือว่านี่เป็นความรับผิดชอบของเราต่อความผิดพลาดนี้เขากล่าวต่อด้วยน้ำเสียงที่พยายามฟังดูจริงใจแม้ว่าจะมีความตึงเครียดที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามหลังจากกล่าวคำขอโทษแล้วสายตาของหัวหน้าก็เปลี่ยนเป็นคมกริบมากขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ต่ำลงเล็กน้อยแต่เต็ม ไปด้วยแรงกดดันเขากล่าวว่าแต่ผมขอร้องว่าอย่าให้เรื่องนี้แพร่งพรายออกไปเพื่อประโยชน์ของทุกฝ่ายรวมถึงตัวคุณเองด้วยเราถือว่าเหตุการณ์นี้จบลงตรงนี้ดีกว่า คำพูดเหล่านั้นฟังดูเหมือนการข่มขู่เล็กน้อยเป็นคำเตือนไม่ให้ฮานีฟะเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้ดีว่าหากเหตุการณ์นี้ไปถึงสาธารณะชื่อเสียงของสถาบันที่เขาเป็นผู้นำจะพังทลายลงฮานีฟะยังคงนิ่งเงียบจ้องมองหัวหน้าโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่ในใจเธอก็รู้ดีถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น แม้ว่าเธอจะได้รถคืนมาแต่คำขู่นั้นก็ย้ำเตือนว่าการต่อสู้กับความอยุติธรรมของเธอยังไม่สิ้นสุดโดยสมบูรณ์อย่างไรก็ตามในตอนนี้เธอเลือกที่จะยอมรับคำขอโทษนั้น โดยคำนึงถึงร่างกายที่อ่อนล้าและบาดแผลที่ยังคงเจ็บปวด ฮานีฟะก้าวออกจากสถานีตำรวจด้วยก้าวที่หนักอึ้งร่างกายของเธอยังคงเจ็บปวดจากการถูกทำร้ายเมื่อครู่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลเลือดที่แห้งกรังยังคงเห็นได้ที่มุมปากของเธอและชุดยาวสีขาวของเธอก็เปื้อนสีแดงกลายเป็นพยานเงียบๆของความอยุติธรรมที่เธอเพิ่งเผชิญอย่างไรก็ตามแม้ว่าร่างกายของเธอจะอ่อนแรงสายตาของเธอก็ยังคงแข็งแกร่งเธอไม่ ร้องไห้ไม่แสดงความอ่อนแอแม้ว่าใจของเธอจะเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความโกรธประสบการณ์อันขมขื่นนี้ไม่เพียงแต่ทิ้งบาดแผลทางกายเท่านั้นแต่ยังทิ้งรอยแผลลึกไว้ในใจและความคิดของ เธอทุกย่างก้าวที่เธอเดินรู้สึกเหมือนเป็นภาระไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เป็นเพราะความผิดหวังอย่างมากต่อระบบที่ควรจะปกป้องแต่กลับกดขี่ เมื่อมาถึงรถของเธอที่ได้รับคืนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายฮานีฟะหยุดชั่วครู่มองรถคันนั้นด้วยความรู้สึกที่ปะปนกันรถคันนั้นกลับมาอยู่ในมือเธอแล้วจริงแต่หนทางที่เธอได้มันมากลับทิ้งรสขมที่ยากจะขจัดเธอรู้ว่าคำขอโทษของหัวหน้าตำรวจเมื่อครู่นั้นเป็นเพียงพิธีการเพื่อระงับสถานการณ์ไม่ใช่เพราะมีเจตนาจริงใจที่จะแก้ไขความอยุติธรรม คำขู่เล็กน้อยที่ได้รับยังคงดังก้องอยู่ในหูของเธอย้ำเตือนว่าผู้มีอำนาจจะพยายามกดดันผู้ที่ถือว่าอ่อนแอเสมออย่างไรก็ตามฮานีฟะไม่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอประสบการณ์นี้ทำให้เธอยิ่งมั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติในระบบนี้และเธอต้องทำอะไรบางอย่างแม้ว่านั่นจะหมายถึงการต่อต้านกระแสขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง เมื่อฮานีฟะเข้าไปในรถและสตาร์ทเครื่องยนต์เธอจับพวงมาลัยแน่นด้วยมือทั้งสองข้างที่ยังคงสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะความโกรธที่ลุกโชนในใจเธอสัญญาว่าเหตุการณ์นี้จะไม่จบลงง่ายๆเธออาจจะเลือกที่จะเงียบในตอนนี้เพื่อความปลอดภัยของเธอแต่เธอรู้ว่าสักวันหนึ่งเธอจะกลับมาเพื่อต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเธอจะไม่ยอมให้คนอื่นต้องเจอสิ่งที่เธอเจอด้วยความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งขึ้นฮานีฟะขับรถออกจากสถานีตำรวจนั้นไป โดยนำบาดแผลบนร่างกายและความโกรธที่ยังไม่ได้แก้แค้นไปด้วยอย่างไรก็ตามเธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่ยาวนานกับระบบที่ฉ้อฉลและเต็มไปด้วยความอยุติธรรมใช่